โอ้ได้มาเจอดอกข่านะครับ โอ้ดอกข่านี้เป็นห้องว่า ผักสมุนไพรชั้นดีเลยนี่ โอ้มีหลายดอก กี่ช่อหนึ่งสอง สามสี่ สี่ช่อนะครับ พร้อมกับเจ้าไหมทองด้วยนี่ ไหมทอง โอ้ขอนี้เลย ขอไปกินกับน้ำพริก ว่าเป็นยาดีนะนี่ สุดยอดขอในเด้อ ขอยาดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตาเอ้ยเขาเอามา ขอโชคขอชัยด้วยวันนี้ วันโชคดีมีชัย คุณป้าคุณลุงก็ได้ ตลอดเจ้าปีชา ก็เอาซื้อหวยไว้ก็ขอให้ยุกให้ส่งให้ร่ำให้รวย ให้เฮงให้ปัง จะได้มีเงินสร้างกุศลผลทานให้สืบต่อไป